ทุกคนคะ คลิปนี้เฉพาะกิจมากๆ อ้าว ไม่อยู่นี่ คลิปนี้ไม่ได้อยู่ในแผนใดๆทั้งสิ้น จริงๆวันนี้พลอยจะต้องเรียบเรียงเรื่องผี The Sims ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ละ แล้วก็เตรียมถ่ายแล้วด้วย แต่ปรากฏว่า The Sims พลอยมันมีปัญหากับ mod เป็นรอบที่ สาม ในเดือนนี้ ถามว่ามีปัญหายังไง มันเริ่มมาจากปัญหาเกี่ยวกับเกมเล็กๆน้อยๆ เช่น สั่งซิมแล้วซิมไม่เดิน สั่งซิมแล้วซิมไม่ไปยังที่ที่เราต้องการ หรือว่าสั่งให้มัน craft คริสตัลมันก็ไม่ทำ หนักสุดคือวางบ้านจากแกลเลอรี่ของตัวเอง แล้ววางไม่ได้ บ้านเด้ง เกมค้าง เฟอร์นิเจอร์มาไม่ครบ อุปกรณ์ในบ้านหาย หรือวางวางอยู่เกมเด้งออกมาเลยอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันบ่อยไป เราก็เลยไล่หาหาหา รอบแรกเราคิดว่ามันเป็น mod จากข้างนอกหรือเปล่า เพราะว่าพลอยจะมีอยู่สอง mod ที่ลงคือ เอ็ม ซี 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 กับภาษาไทย เราก็เลยลบแล้วก็ติดตั้งใหม่ โดยเอา mod ออกทีละตัวก่อน ทีแรกเราก็เอา mod ภาษาออก แล้วก็เหลือแค่ เอ็ม ซี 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 กับตัว The Sims แล้วก็ CurseForge ก็ยังมีปัญหาอีก ก็เลยเหลือแค่ The Sims กับ CurseForge ทีแรกรอบสามเนี่ยพลอยก็เปิดเล่นแค่ตัว The Sims ก่อน ปรากฏว่าเฮ้ยมันโอเค มันไม่มีปัญหาแล้ว แต่ทีนี้เราก็นึกได้ว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้ติดตั้ง CurseForge เลย เพราะว่า CurseForge เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์ม mod ที่เป็น partner กับของ The Sims อะคิดว่ามันต้องปลอดภัยแน่นอน เราก็เลยติดตั้ง CurseForge ปรากฏว่าพอ CurseForge เข้าปุ๊บเกมระเบิดเลย ก็เลยค่อนข้างจะตกใจ วันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาแบบเฉพาะกิจ เพื่อเป็นประโยชน์แก่หลายๆคนที่อาจจะเจอปัญหาเดียวกันอ่ะบอกก่อนว่าพลอยใช้เป็น MacBook เอ็ม วัน Pro ในการเล่นนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ เราให้ฝ่าย ไอ ที ของเราเป็นคนช่วยแก้ เพราะเรารู้สึกว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนอ่ะ
อืม
ถามพี่แบกก่อนว่า รอบก่อนที่พี่แก้ให้หนูอะปัญหามันมาจากอะไร
ต้องบอกว่าที่พลอยพูดเรื่องตัวเครื่อง Mac หรือ Windows อะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องบอกว่ามันมีอาจจะมีความต่างกันบ้างในการทำนะแต่ว่าคอนเซปต์โดยรวมจะเหมือนกันมันเริ่มจากการที่ว่าพลอยเจอปัญหาแล้วแก้เองในการที่ว่าพยายามลบเกมแล้วติดตั้งใหม่
ใช่
ซึ่งทุกครั้งที่ติดตั้งใหม่ก็จะเจอปัญหาเดิม
ใช่ ลืมเล่าอีกปัญหาหนึ่งคือ ที่เราต้องลบเกมแล้วติดตั้งใหม่ เพราะที่แรกเราไม่รู้ว่าเป็นที่ mod แล้วด้วยธรรมชาติของคนเล่น The Sims อะก่อนที่จะลบเกมอะคือต้องไปกดซ่อมแซมเกมใน EA App ก่อน เออ แต่ปรากฏว่ามันทำไม่ได้
พอรู้จักพลอยข้อมูลอย่างนี้ใช่ไหมฉะนั้นเลยสันนิษฐานเบื้องต้นเลยว่าเกมมันถูกลบออกไม่หมดอาจจะมีบางส่วนที่มันยังค้างอยู่ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาที่ Windows หรือว่า Mac หรือระบบใดๆก็ตามลบโปรแกรมลบเกมเนี่ยมันจะเหลือไฟล์บางอย่างทิ้งไว้
อืม
อ่าอธิบายง่ายๆอย่างนี้เลยนะทีนี้อ่าพอมันเหลือไฟล์พวกนี้ซึ่งตัว uninstaller หรือตัวช่วยลบอ่ะมักจะลบได้ไม่หมดฉะนั้นหน้าที่ของเราเลยเราต้องพยายามตามหาพวกนี้ว่ามันอยู่ไหนมันเป็นไปได้หลายอย่างอย่างเช่นสมมตินะ The Sims ติดตั้งเองแล้วลบด้วยตัวมันเองอ่ะมันอาจจะลบได้เกือบหมดแต่พอเราลง mod ไปทับเนี่ย มันอาจจะเริ่มงงสิทธิ์ว่า The Sims อาจจะมองว่าไฟล์พวกเนี้ยไม่ใช่ของฉันละ อันเนี้ยเป็นของ CurseForge ทำ
เป็นไปได้เพราะว่าตอนติดตั้ง CurseForge อ่ะ มันจะมีให้สแกนหาเกมจากทั้งเครื่อง เพื่อที่มันจะดูว่าเราอ่ะมีเกมอะไรติดตั้งอยู่ในเครื่องบ้าง อันนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้มา
อืม
blame นักทำ mod นะ หมายถึงมันเป็นเรื่องของระบบล้วนๆเลยอืม
อ่า เรื่องปกติ อันนี้ อันนี้เจอได้เป็นเรื่องปกติเลย ถ้าคนที่ติดตั้งแอปนอก store พูดง่ายๆ จะเจอเป็นเรื่องปกตินะ
อืม อืม
อ่ะ ทีนี้หลักการคือว่าหลังเราต้องเริ่มจากการลบเกมก่อน
อืม
พอลบเสร็จแล้ว เราต้องไป search หาว่าไฟล์ตกค้างอยู่ไหนบ้าง
อืม
ฉะนั้นวันนี้เราใช้ Mac เราจะลบผ่านแอปฟรีที่ชื่อว่า CCleaner
อืม
อืม ซึ่งจริงๆเราอาจจะลบด้วยวิธีปกติที่ลากแอปลงถังขยะอะไรก็ได้ แต่ว่าด้วยวิธีนี้มันจะลบได้ค่อนข้างสะอาดกว่า หรือถ้าเกิดใครมีงบจะซื้อตัวที่มันดีกว่านี้ก็ได้ ที่เราเคยใช้ตัวคือตัว Clean My Mac แต่ราคามันก็ค่อนข้างสูง ฉะนั้นเราเลยอาจจะไม่แนะนำในครั้งนี้ถ้าคุณไม่ได้มีงบเยอะ
อืม อืม
อ่า แต่ถ้ามีงบเยอะเราจะแปะลิงก์ไว้ให้
เรามีงบเยอะไหม
<laughs> เออ ไม่เยอะ ตอนนี้
<laughs> อันนี้พี่จะทำอะไรก่อน
เริ่มจากการลบตัวเกมก่อน ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดเป็น Windows อ่ะ มันจะมีตัว uninstaller ของตัว Windows เองถูกไหม ที่เอาไว้ลบการลบโปรแกรมต่างๆ แต่ของ Mac อ่ะ มันไม่ได้มี
อือหือ
Mac จริงๆอ่ะ เขาแค่ลากไอคอนไปทิ้งก็ได้ แต่อย่างที่บอกแหละ มันลบมันได้หมด ไม่ว่าจะเป็น Mac หรือ Windows ก็ตาม มันลบไม่หมด อืม ทุกครั้งที่เราติดตั้งโปรแกรมอะไรไปก็ตาม แล้วเราลบอ่ะ มันจะลบไม่หมด มันจะทิ้ง <laughs> ทิ้ง
ร่องรอยบางอย่างเอาไว้เสมอ
อารยธรรมไว้ให้เราเสมอ ฉะนั้นเราจะตามลบให้มันให้หมด
งั้นอันดับแรกทุกคนจะต้องมาที่ Electronic Arts ก่อน เพื่อที่จะมา backup พวก save เกม ไฟล์ tray ไฟล์ tray คือไฟล์บ้านไฟล์ตัวละคร อ่ะ แล้วก็ mod นะ จะเป็น สาม โฟลเดอร์สำคัญ อยู่ไหน อยู่ในนี้แหละ อยู่ใน Electronic Arts นะคะ ส่วนจะเจอได้ที่ไหนเนี่ยสำหรับในเครื่อง Mac อ่ะ มันเจอที่ในหมวดหมู่เอกสาร ส่วนใน Windows อันนี้ไม่ชัวร์ แต่คิดว่า Windows อ่ะน่าจะพิมพ์หาได้ง่ายกว่า
ตัวไฟล์อ่ะทั้ง Windows ทั้ง Mac อ่ะตัว save เกมหรืออะไรต่างๆอ่ะมักจะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Document อืมไฟล์เป็นโฟลเดอร์เอกสาร แต่มันอาจจะต่างออกไปนะอยู่ที่ว่าเราตั้งค่าอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยปกติมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ Document
อ่า โอเค
อ่า
อ่ะ ทีนี้อันดับแรกเลย mod ล้างมากเลยเห็นไหมวอยแทบไม่ใช้ mod อะไรเลย อพยพ mod เพิ่มแล้วก็เอาไปวางไว้ วางรายการ mod แล้วก็อะไร save เกม คัดลอก วางรายการ แล้วก็ tray คัดลอก อ่ะ วางรายการ อันเนี้ยเราทำให้ดูเป็นตัวอย่างที่ถูกต้อง แต่ทีนี้ส่วนตัวพลอยเป็นคนที่ถ้าจะล้างแล้วพลอยลบหมด ไม่ไม่สนอะไรทั้งสิ้น
โอเค ขั้นตอนต่อไปคือทำการลบเกม ซึ่งอย่างที่บอกว่าเราใช้ CCleaner ฉะนั้นเราจะเริ่มจากการไปเปิด CCleaner อย่างนี้ แล้วก็ทำการหาถอนการติดตั้งแอปครับ อ่ะ ตัว CCleaner เนี่ยเขาก็จะทำการสแกนว่าแอปแต่ละตัวเนี่ยมีพื้นที่ที่ใช้งานไปแล้วเท่าไหร่ อ่ะก็รอเขาสแกนเสร็จ แต่หลักๆที่เราจะลบคือ The Sims ใช่ไหม แล้วก็ไปหาก่อนเลย The Sims และพยายามหาสิ่งที่เกี่ยวข้อง
อืม
อ่ะ
CurseForge
ลองดูว่ามีไหม ถ้ามีก็ลบด้วยอันนี้ CurseForge
EA App ด้วยควรลบไหม
ถ้าจะให้ชัวร์ๆเลยอ่ะก็ลบออกให้หมด เพราะบางทีเราไม่รู้ว่ามันตกค้างที่ไหน
อ่า
อืม งั้นครั้งแรกอาจจะลบทั้งหมดเลย อืม หลักๆจะมี สามตัวใช่ไหม จะมี The Sims อี เอ แล้วก็
CurseForge
CurseForge โอเค งั้นก็ลบสามตัวนี้
อืม
นะครับ ทำการติดตั้งไปเลย อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้ขั้นตอนถัดมาที่เราต้องทำคือว่าทำการ search หาไฟล์ที่เกี่ยวข้อง
โอ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้การใช้ประสบการณ์นิดนึง
้
คือให้ search เลยว่าในเครื่องนี้เนี่ยมีไฟล์อะไรที่เกี่ยวข้องกับ อี เอ หรือว่า The Sims บ้างไหม เราก็ไล่ทีละชื่อเลย เช่น เรารู้แล้วว่ามีชื่อว่า CurseForge ใช่ไหม ที่อาจจะเกี่ยว อ่ะ พอพิมพ์ CurseForge หน่อย ในเครื่องเราเองอ่ะ พอ search CurseForge คือไม่มีแล้วใน Mac เครื่องนี้ ไม่มีเลย มีแต่ตัว
ติดตั้ง
ไฟล์ที่พลอยติดตั้งที่พลอยโหลดมา ไม่น่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ CurseForge แล้ว
อืม
ถัดมาคือ search หาคำว่า The Sims อ่ะ ลอง search หา The Sims สิ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ซึ่งเครื่องพลอยคำว่า The Sims น่าจะมีเยอะ ทีนี้เราเลยต้องใช้การส่องที่เยอะขึ้นหน่อย The Sims สี่ ถ้าอย่างนี้เพียบเลย ฉะนั้นเราต้องมาไล่ดูว่าอันไหนบ้างที่เป็นไฟล์ที่เราเก็บไว้ เช่น บางอย่างเราอาจจะเก็บไว้ในไดรฟ์อื่นใช่ไหม เป็นไฟล์ของเราเอง ใน Google Drive ในอะไรก็ตาม แล้วอันไหนบ้างที่มันอยู่ในตัวตัวระบบปฏิบัติการของ Mac จริงๆ
โอ้โห
อ่า จริงๆมันไม่ยาก สมมุติเราพอเก็บในในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า backup point สมมุตินะ พอเราสแกนเจออย่างเงี้ย อ่ะ เขาจะบอกผ่าใช่ไหมเนี่ย ก็คลิกขวา แล้วเลือกขอรายละเอียด มันจะบอกตรงนี้ว่าตำแหน่งของไฟล์เนี่ยอยู่ตรงไหน อ่ะ
อ่า
ถ้าอย่างอันเนี้ย พอมันอยู่ใน Google Drive อยู่ อันนี้ก็แปลว่าเป็นไฟล์ที่พลอยทำเอง
อืม
ไม่ใช่ไฟล์ของระบบ ฉะนั้นเราจะไม่ลบ เพราะเป็นของเรา อ่ะ เราก็ต้องดูซิว่ามีอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับระบบไหม ซึ่งปกติมันจะเป็นโฟลเดอร์แหละ อืม โอ้เยอะมากเลย พอเป็น The Sims
รีวิวเยอะมาก
อ่ะ ฉะนั้นอันนี้ไม่น่าใช่ละ เราก็มาดูอีกซิว่า แล้วถ้า อี เอ ล่ะ เอ่อ ถ้า อี เอ เนี่ย ก็อาจจะยังหายากใช่ไหม อีกอันนึงคือหาคำว่า Electronic Arts ใช่ไหม เจอละโฟลเดอร์หนึ่ง ตรงนี้ นี่ไง
Macintosh
อยู่ใน Macintosh User แล้วก็ User Share อันนี้ แปลว่าอันนี้แหละที่เราควรจะต้องลบละ เพราะว่ามันอยู่ในส่วนของตัวระบบ ก็ลบมันออกเลย อ่ะ ถ้าอยากชัวร์ก็เข้าไปดูก่อนมีอะไรบ้าง พวกนี้ อ่ะ ลบ ซึ่งหลักๆชื่อที่เราต้องต้องค้นหาต้อง search เนี่ย มันก็จะมีชื่อที่เกี่ยวข้องกับเกม อาจจะหาคำว่า The Sims หาคำว่า อี เอ หาคำว่า Electronic Arts หรือ CurseForge อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าสมมติคุณลง mod ตัวอื่น เช่นลง mod WePlay อย่างเงี้ย ก็อาจจะหาคำว่า WePlay มีไหมอะไรอย่างเงี้ย คือหาอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับกับกับตัวเกม แล้วลบออกให้หมด ซึ่งบางทีมันอาจจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ลึกๆเลย หรือว่าอยู่ในอยู่ในโฟลเดอร์ระบบ หรือบางทีอ่ะมันอยู่ในไฟล์ที่ถูกซ่อนไว้ด้วยซ้ำถ้าเป็นเครื่อง Mac วิธีเปิดดูไฟล์ที่ถูกซ่อน วิธีดูไฟล์ที่ถูกซ่อนของเป็นเครื่อง Mac นะ ให้กดตัว Command Shift แล้วก็กดตัว dot ตัวจุดอะพร้อมกัน ตรงที่มันอยู่ปุ่มเดียวกับตัวไม้ม้วนอะ อ่ะกดไปเลยปั๊บ เห็นไหม
อ่า
ไฟล์ถูกซ่อนมันก็จะโชว์ขึ้นมา อ่ะซึ่งมันก็จะทำให้เรา search หาได้ละเอียดขึ้นบางทีไฟล์บางอย่างมันถูกซ่อนอยู่ไง ทีนี้หลักการคือว่าพอเราลบจนคิดว่าหมดแล้วอ่ะ เราก็ลองติดตั้งเกมดู ถ้ามันปกติดีก็เล่นเลย ถ้ามันไม่ปกติก็เหมือนเดิม มาทำซ้ำเหมือนเดิม พยายามหาว่าไฟล์ไหนที่มันแอบซ่อนอยู่ เพราะบางทีอ่ะนึกง่ายๆนะ มันอาจจะมีไฟล์ที่เป็นการ save ค่า config ไว้อยู่
อ่า
แต่มันเข้าไปอยู่ลึกๆในบางที่ในในใน system ในอะไรอย่างเงี้ยในระบบอย่างเงี้ย แล้วพอไม่ลบออกปุ๊บพอตั้งเกมใหม่ไปใช่ไหมมันก็ไปเจอค่า config เดิม
อืมอืมอืม
อืม มันก็เลยเจอปัญหาเดิม ฉะนั้นหลักการคือต้องลบออกให้มันหมดหมดสิ้นหมดทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ติดตั้งใหม่
อืมอืมอืม
อ่า ซึ่งวิธีนี้อาจจะดูยากหน่อย แต่ถามว่าคุ้มค่าไหมก็ต้องบอกว่าดีกว่าการลง Windows ใหม่ ลงอะไรใหม่พวกนี้
อืม นิดนึงเจอปัญหาพอดี
อืม
มันยังจำค่าเก่า
อ่า ฉะนั้นเราก็ต้องเนี่ยแหละไปไล่หา
เอาอีกแล้ว
อืม นี่คือตัวอย่าง
อืม
นี่ไง เจอโฟลเดอร์ อี เอ Game ของพลอยป่ะ
อ่า ใช่
นี่
ใช่อย่า
นี่โฟลเดอร์ อี เอ Game จริงๆด้วย
โอ้ นี่เราหากันมาเป็นชั่วโมง
ใช่โฟลเดอร์ อี เอ Game อยู่ในแอปพลิเคชัน
เย้
อ่า
ลบมัน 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 ลบมัน
อันนี้แหละคือตัวหนึ่งละที่ต้องลบแน่ๆ เนี่ยครับเป็น The Sims Pack ตัวนี้
ใช่นี่ไงที่หนูบอกว่ามันจะชื่อ อี พี
อ่า โอเค
อี พี ย่อมาจาก Expansion Pack จี พี Game Pack
อ่า เจอแล้วอันนึง ตกลงว่าที่เราเจอแล้วคือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Electronic Arts โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า อี เอ Game อ่า
อี เอ Game เติม S
อ่ะ ทีนี้มาลองติดตั้งใหม่ ลองดูรอบนี้
ที่ชื่อ EA App สองเนี่ย จริงๆมันต้องเป็น EA App เฉยๆ แต่ว่าเราที่บอกเราติดตั้งใหม่ก็หลายรอบแล้ว
ได้ใช่ไหมรอบนี้
อ่ามันขึ้นมันขึ้นค่าใหม่แล้ว
อ่ะโอเค แสดงว่าต้องบอกคนดูก่อนว่าหลักๆอ่ะโฟลเดอร์ที่ต้องลบคือหลังจากที่ว่าลบตัวเกมออกแล้ว ด้วยการ uninstall ให้ตามหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Electronic Arts เอ อาร์ ที แล้ว S ด้วยนะ อย่าลืม
อืม
แล้วก็โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า อี เอ Games ที่มี S ด้วย
อืม
ลบมันออก สอง อันนี้
อืม
อาจจะมีอันอื่นบ้างอยู่ที่ว่าเราติดตั้ง mod อะไร
อ่านี่ทีนี้ทุกคนก็จะได้เห็นขั้นตอนการติดตั้งเกมไปโดยปริยาย
อ่า
อันนี้ของพลอยเนี่ยให้ตัวเกมเป็นคนเลือกให้นะคะ ทีนี้ โอ้โห ภาคเสริม มีทั้งหมด แปดสิบภาค
เนี่ยแบบแค่เห็นชื่อพวกเนี้ยรายชื่อเนี่ยในฐานะที่เขียนโปรแกรมเนี่ยทำยังไงให้มันไม่มีปัญหากัน
อืม โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ